ten x ten Minutes Podcast พัฒนาตัวเองเพียงแค่วันละ สิบ นาที คุณก็สามารถจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด สิบ เท่าได้ค่ะ
ในวันที่เราแย่ที่สุด เราจะฮีลใจตัวเองยังไง เราจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้ตัวเราออกจากจุดจุดนั้นได้นะคะ วันนี้ก็จะมาให้วิธีนะคะ ที่ครูวีใช้ ในการฮีลใจตัวเอง รักษาตัวเองหรือเยียวยาสถานการณ์ที่มันอาจจะดูแย่สักนิดนึง แต่ว่าตอนนี้คือผ่านมาแล้วนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาชีวิตทำให้เราอาจจะเบิร์นเอาท์หรือเราอาจจะแบบเสียใจเศร้า บางคนอาจจะ เสี่ยงที่จะไปเส้นเขตแดนของแบบซึมเศร้านิดๆ หรือบางคนอาจจะแค่แบบ เขาเรียกว่าสภาวะของการรับไม่ได้ หรืออกหัก อกหักในที่นี้อาจจะไม่ได้อกหักจากคนรักอย่างเดียว อาจจะอกหักจากงาน อกหักจากธุรกิจ หรือเสียใจหรือพลาดหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการฮีลใจตัวเองยังไง รักษาใจตัวเองยังไง เราจะทำยังไงให้เรากลับมามีกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง มีไฟในการที่จะลุกขึ้นมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่ครูอยากจะให้ทุกคนทำก่อนเลยนะ ข้อแรกนะคะ อันนี้จะเน้นย้ำเสมอก็คือ อยากให้ยอมรับมันก่อนนะคะ ยอมรับว่าเขาทิ้งเรา ถ้าใครอกหักนะ ยอมรับว่าเรากับเขาไปกันไม่ได้ ยอมรับก่อนว่า เออ วันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบสำเร็จเรื่องความรักอะไรเงี้ย ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็แค่ยอมรับมันก่อน ถ้าธุรกิจหรืองานหรืออะไรก็ตามที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ก็แค่ยอมรับว่าเราพลาด หรือแบบ ถ้าเราว่าเราไม่ได้พลาดอะ แต่ถ้าแบบ มันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจหรือคาดหวังไปแล้ว ก็ให้ยอมรับ ว่าโอเค มันไม่มีอะไรถูกใจเราไปซะทุกเรื่อง ให้ยอมรับว่าเราแย่ เราไม่โอเค ยอมรับว่า เราไม่ไหวนะ เออ ยอมรับมันก่อนนะคะ ถัดมานะคะ เป็นวิธีการนะคะ ที่ครูวีใช้ สมมุติบางคนอาจจะเกิดอาการเจ็บปวด เจ็บป่วย หรืออะไรก็ตามนะคะ งานสุขภาพ ความสัมพันธ์เนาะ ครูวีแยกหมวดหมู่แบบนี้กัน งานสุขภาพและก็ความสัมพันธ์ ใครที่พังเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ยอมรับแล้ว ทีนี้เทคนิคที่จะพาให้เราออกจากจุดนั้นนะคะ วิธีแรกก็คือ ให้เรานะคะ ฟังคลื่นเสียงค่ะ การฟังคลื่นเสียงเนี่ย สามารถไปเปิดได้ในบ้านแดงนะคะ ซึ่งมันจะมีหลาย section มากๆ เช่นนะคะ คลื่นเสียงนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือการ healing นะคะ คลื่นเสียง สี่สามสอง ก็คือการที่ทำให้เราลดความกังวลความเครียดนะคะ จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลายคลื่นเสียงมากๆ ที่ช่วยรักษาเยียวยาจิตใจเรานะคะ ถ้าเราต้องการความ relax นะ ก็ search คำว่า relax frequency ได้เลยนะคะ หรือแบบบางคนอาจจะแบบอยากฟังคลื่นเสียงของการที่ฮีลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นดนตรีเฉยๆนะคะ เวลาที่ครูวีฟังเนี่ย ครูวีจะฟังตอนที่เราแบบรู้สึกตัวตอนเช้าที่เราตื่นแล้วนะคะ ก็จะเปิดฟัง healing body อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น music healing body นะคะ เราก็ search แล้วเราก็ฟัง แล้วก็ถ้าในช่วงกลางวันที่เราแบบมีสภาวะแย่ สมมติครูวีทำธุรกิจอยู่ที่บ้านใช่ไหม เราก็ ป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะฟังในตอนที่เรารู้สึกเฮ้ยฉันไม่ไหว ก็แค่นอนลงแล้วก็เปิดฟังนะคะ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือก่อนนอนนะคะทุกคน ให้เราฟังตอนนั้นนะ คือก่อนนอนมันไม่ควรคิดอะไรแล้วไงทุกคน ถ้าเราฟังตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกของเราได้รับฟังเอาคลื่นเสียงเนี่ยเข้าไปเยียวยาจิตใจ แล้วก็ร่างกายหรือเซลล์ในร่างกายของเราก็ตาม เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราฟังคลื่นเสียงคลื่นเพลงมันก็จะเข้าไปช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ตอนนั้นน่ะเราอยากจะคิดอะไรก็คิด หรือถ้าไม่ต้องคิดอะไรเลยได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะคะ ให้นอนด้วยความเบาสบาย หายใจเข้าลึกๆสักสามทีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ฝืนใจฟังเอาหน่อยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ นอนไปแบบเบาสบายที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ ให้ฟังเพลง Canon in D นะคะ เพลง Canon in D เนี่ยครูวีแนะนำให้ฟังตอน ที่เราแบบตื่นเช้ามาแล้ว เก็บที่นอนแล้ว ไปชงกาแฟ หรือกินข้าวเช้า อะไรก็ได้ที่เป็นแบบมื้อเช้าอะค่ะ หรือแบบ อ่านหนังสือตอนเช้าได้ แต่แต่เข้าใจแหละช่วงเวลานั้นทุกคนอาจจะไม่พร้อมจะอ่านหนังสือนะคะ ให้เราแบบเอาชาหรือกาแฟหรือแบบอะไรก็ได้อะมานั่งริมหน้าต่างแล้วก็เปิด Canon in D แล้วก็จิบกาแฟแล้วก็ฟังเพลงนี้ไป มันจะเป็นแบบเสียงดนตรีนะคะ มันจะไม่มีอะไร หรือถ้าใครจะนั่งสงบนิ่งหลับตาเฉยๆ ไม่ต้องสมาธิก็ได้แต่แค่หลับตาเฉยๆอะค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นเพลงที่ช่วยทำให้เรารู้สึกดีโดยอัตโนมัตินะคะ แบบมันอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แต่มันก็ดีกว่าที่เราจะไปนั่งรู้สึกแย่อย่างเดียว โอเคไหม ต่อมานะคะ ก็คือ ถ้าอันนี้สามารถที่จะทำได้ก็ให้ฝืนใจทำเอาหน่อยนะคะ สักห้านาทีก็ยังดีนะคะ ครูวีเนี่ยทำนะคะ ในช่วงที่เราแบบต้องการฮีลใจตัวเองมากๆ ทำเท่าที่ไหวอะใช้คำนี้นะคะ ก็คือ การสวดมนต์หรือนั่งสมาธินั่นเอง อย่างครูวีเนี่ยก็เราจะรู้สึกสวดมนต์แบบเราไม่ไหว เราไม่ไหวในการที่จะใช้พลังโฟกัส ก็จะเลือกนั่งสมาธิแทนนะคะ โดยการนั่งสมาธิของครูวีเนี่ยจะใช้เสียงนำสมาธิ อาจจะเป็นจากพระสงฆ์ก็ได้นะคะ ในแอปแดงเนี่ยเยอะมากๆนะคะ หรืออย่างครูวีเนี่ยครูวีจะใช้เป็น เพลงคลื่นเสียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฮิร์ตซ์นะคะ หรือเป็นคลื่นเสียงเปิดตาที่สามนะคะ มันจะเป็นเพลงที่ อ่า มันจะเป็นคลื่นเสียงที่ค่อนข้างที่จะทำให้ครูวีเนี่ยได้เชื่อมต่อกับ โลกภายในนะคะ หรือที่เขาอาจจะใช้คำว่า higher self นะคะ แต่ของครูวีเนี่ย ครูวีเนี่ยจะนับถือนะคะ พระศิวะนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศนะคะ แต่ว่าองค์ที่ปกปักรักษาที่ครูวีมีความเชื่อก็คือเป็นพระศิวะนะคะ เวลาที่เราเกิดปัญหาหนักๆในชีวิตเนี่ย เราจะมีพระศิวะดูแลคุ้มครองเรา เราก็จะพยายามเชื่อมต่อกับโลกภายในของเราด้วย หรือถ้าเราต้องการคำตอบ เราก็จะตั้งจิตอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิว่าขอให้พระศิวะมาให้คำตอบนะคะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็คือมันเหมือนเราคุยกับ higher self แหละ แต่ครูวีแค่ต้องหา แต่ครูวีแค่อยากมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือแบบ เหมือนถ้าในทาง ภาษาวิทยาศาสตร์หน่อยก็เหมือนเราให้ meaning ให้ความหมายกับโลกภายในเราว่าเป็นอะไร อย่างครูวีก็ให้พระศิวะนำทางนะคะ ก็จะได้รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะคะ ถ้าในระหว่างนี้นะคะ ใครทำไหวแค่ไหนก็คือทำแค่นั้นนะคะ อย่างครูวีเต็มที่ก็จะ ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่นะคะ ช่วงเวลาที่เราต้องทำนะคะ คือตอนไหนนะคะ ก็ถ้าดีที่สุดก็จะเป็นช่วงก่อนนอนนะคะ อืม นะ หรือถ้าใครที่แบบอยากทำบ่อยเท่าไหร่ก็คือทำเลยนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ดีมากๆก็จะเป็นช่วงก่อนนอนนั่นแหละคือดีมาก ปิดไฟไปก็ได้นะคะ นั่งสมาธิแบบเงียบๆไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็พยายาม ใช้วิธีการนั่งสมาธิแบบปานาสตินะคะ ก็คือกำหนดที่ลมหายใจที่ปลายจมูกนะคะ ทุกคน เออ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย เพลงเราจิตใต้สำนึกเรา มันจะค่อยๆนำพาเรานะคะ ไปอีกอย่างมิติหนึ่งนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่า เหมือนเพลงที่ครูวีฟังอะค่ะ มันจะเป็นแบบคลื่นเสียง เปิดตาที่สามหรืออีกมิติหนึ่งเป็นมิติที่ห้านะคะ มันก็จะทำให้ เราแบบได้ มี เหมือนเราใช้จินตนาการในการที่เราจะทำให้ตัวเองอะคิดบวกมากยิ่งขึ้น เออ ประมาณนี้นะคะ ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็คือมันอาจจะเป็นแบบความคิดเราเองนั่นแหละ หรือจิตใต้สำนึกหรือ calling อะไรก็ตามหรือ higher self นั่นเองนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ว่าความเชื่อทุกคนจะเป็นยังไงครูวีจะอธิบายเป็นกลางที่สุดนะคะ แล้วก็โปรเซสสุดท้ายนะคะ ที่เราควรจะทำหาเวลาทำนะคะ ทุกคนก็คือ หาเวลาในการที่จะ นั่งทบทวนและขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถ้าใครทำเราเสียใจลองนึกถึงเรื่องดีๆที่เขาทำให้เราแล้วขอบคุณเขาสิที่เขาทำดีกับเราแบบนี้เลยทำให้เราได้แบบนี้ หรือถ้าเขาทำไม่ดีก็ให้ขอบคุณความที่เขาทำไม่ดี และทำให้เราได้เรียนรู้อะไรนะคะ หรือแม้กระทั่ง ธุรกิจหรืองานหรืออะไรก็ตามที่มันแย่ ให้เราขอบคุณมันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอบคุณมัน อยู่ดีเราจะ คิดได้เองว่า เออ มันสอนเราแบบนี้นะ พลังงานที่สูงที่สุดคลื่นที่ดีที่สุดคือคลื่นแห่งการกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณนั่นเองค่ะเวลาที่เราได้ขอบคุณเรื่องแย่ๆได้มันจะทำให้เราพบแสงสว่างในเรื่องดีๆนั้นเหมือนที่เขาบอกว่าท่ามกลางความมืดมิด จะทำให้เราเห็นแสงได้สว่างที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าใครที่กำลังเจอความมืดมิดอยู่ลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามพิมพ์คำถามได้เลยส่วนใครที่ทำแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกครูวีบ้างนะคะส่งกำลังใจทุกคนขอให้ทุกคนผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
เท็น เอ็กซ์ ten Minutes Podcast พัฒนาตัวเองเพียงแค่วันละ สิบ นาที คุณก็สามารถจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด สิบ เท่าได้ค่ะ